สวัสดีครับลุงกล้วยสวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งทุเรียนครบหนึ่งปีนะครับ อายุครบหนึ่งปีเนาะมา Happy Birthday ทุเรียนนะครับก็มีการแตกยอดมีพัฒนาการดีขึ้นครับ ถือว่าพอได้อยู่เนาะพอได้อยู่เบิ่งมีใบ มีการแตกยอดนะครับเนาะเขาเรียกเอิ้นรัดยอดทุเรียนรัดยอดนะครับ แล้วก็มีใบอ่อนสินะครับเนาะนะครับ เป็นใบเพชรสลาดใบหางดาบใบหยังก็ว่าไปนะครับเนาะหางปะทุงปะทูมีเบิดนะครับ ถือว่ามันงามอยู่ครับเนี่ยงามอยู่เนาะหมูว่าเห็นชัดบ่นะครับ แต่ว่าสวยอยู่นะครับนะสวยอยู่ งามอยู่มีใบที่เป็นเสือลงเสือล่ายังกะ ผมพยายามเห็นผมก็สิพยายามเด็ดออกเด็ดหยังนะครับเนาะเพราะว่ามันสีล่ามนะครับนะนี่จังสีนะครับในเสือล่างสีเนาะกะพยายามป้องกันไปนะครับแมลงที่แมงที่มันมากัดยอดกันยังเนี่ยตอนนี้ระบาดหลายอยู่ครับ แต่ว่าเราเป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับเนาะก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้ฉีดยานะครับนะบ่ได้ฉีดยาเคมีนะครับนะเป็นฉีดแค่น้ำมักนะครับกับใส่ปุ๋ยเท่านั้นเองครับงามๆครับผม
โซนนี้โซนทิศทิศตะวันตกใช่ไหม
ครับผม
อายุครบหนึ่งขวบหมดเลยใช่ไหมลุง
หนึ่งขวบหมดเลยครับทั้งแถวครับทั้งหมดยี่สิบสี่ต้น
กี่ต้นทั้งหมด ครบหนึ่งขวบนะคะ หนึ่งปีเต็มแล้ว Happy Birthday น้องทุเรียน
ครับผม
แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่หาเดินดูฝั่งนี้แล้วก็ได้ครับ เดี๋ยวขอ
ครบหนึ่งขวบหมดเลย นี่นะคะ แตกยอดดีมากเลยเนาะลุงครบอ่าครบไอได้ได้รอบใส่ปุ๋ยหรือยังเนี่ย
น่าจะได้แล้วครับ ช่วงกลางเดือนเนาะตาใส่ไว้ให้ตาใส่ช่วงกลางเดือน นี่มาครบกลางเดือนอีกก็น่าจะครบแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวพาพี่ๆมาชมนะคะ ทุเรียนอายุครบหนึ่งปีเต็มนะคะ วันนี้นะ เริ่มเราเริ่มปลูกวันที่สิบสามตุลาของปีที่แล้วใช่ไหมลุง
ครับ
ปลูกช่วงช่วงโซนน้ำท่วมช่วงน้ำท่วมพอดีช่วงนั้นพายุ
น้ำท่วมน้ำท่วมตอนนั้น
พายุโนรูมาใช่ไหมตอนหกหกหกห้าใช่ไหมลุง
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ พอดีพันธุ์ซื้อมาแล้วไงก็เลยต้องไป
ไม่มีที่ปลูกก็เลยเอามาปลูกในป่า
เหมือนเหมือนเป็น เออเหมือนเป็นการบังคับปลูกใช่ไหมลุง
ป่าเห็นไหมจะมีต้นยางครับ ข้างๆมีต้นยางโดยรอบเลย เพราะว่าเราไม่มีที่ปลูกเราเลยต้องเอาขึ้นมาปลูกบนคันบ่อเนาะที่เป็นดินเหนียวนะครับ ก็เลยได้ผลเป็นเช่นนี้นะครับเนาะเป็นเช่นนี้มาดูฝั่งนี้ครับ
ตอนแรกที่ปลูกก็ไม่คิดว่าจะงามขนาดนี้เนาะลุงเนาะเพราะว่าโซนนี้เป็นดินเหนียวเหนียวแบบเหนียวจริงๆแล้วปลูกไม่ได้ผสมอะไรด้วย เพราะว่าปลูกแบบอย่างที่บอกไปนะคะเหมือนเป็นไฟบังคับปลูกเพราะว่าซื้อพันธุ์มาแล้วแล้วเจอจังหวะช่วงน้ำท่วมพอดีแล้วเอาพันธุ์เอาน้อง
ครับ อันนี้ผมเพิ่งแต่งไปเมื่อเดือน สองเดือนที่แล้วเนาะถึงเดือนไหมไอเดือนหนึ่ง
น่าจะเดือนหนึ่งพอดี
อ่า เริ่มทุเรียนเริ่มหันแบบเป็นเป็นทรงพุ่มแล้วครับเริ่มเป็นทรงพุ่มแล้วแต่ก่อนมันจะเป็นกิ่งข้าง
ตอนแรกที่เอามาปลูกเป็นกิ่งข้างใช่ไหมลุงอันนี้ออกออกเป็นพุ่มแล้วนะ
ครับ แต่ต้นเนี้ยแบบพลาดอย่างหนักเนาะปลูกเป็นมันใกล้เกินนะครับเนี่ยปลูกเงี้ยถือว่าใกล้มากไม่ถึงสามเมตรเนี่ยมันถือว่าใกล้เกินนะครับ สามเมตรพอดีแต่มันใกล้เกินเนาะอย่างเงี้ยเนาะ ตาแก แกกลัวแบบ <clears throat> มันตาย ก็เลยเอาต้นข้างล่างขึ้นมาปลูกมันมันโตครับมันกลับโต
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นต้นข้างล่างฝั่งนู้นเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวมาดูต้นที่เราย้ายเนี่ย
ทางน้ำท่วม
แต่ก่อนมันจะอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะอยู่ตรงเนี่ยคือน้ำท่วมอย่างนี้เลยนะคะช่วงปีที่แล้วเดือนนี้เลยจำได้ตุลาย้ายจากย้ายจากโซนด้านล่างนะคะย้ายจากอ่า เนี่ยต่อเนี่ยย้ายจากข้างล่างข้างล่างโน้นนะคะน้ำท่วม ขุดมานะคะเอามาไว้ข้างบนก็คือสงสารถ้าขุดมาน้องตายก็ ก็คือไม่เป็นไรก็คือยอมทำใจดีกว่าปล่อยให้เขาจมน้ำตายอันนี้เราขุดมาย้ายมาก็ไม่คิดว่าเขาจะฟื้นได้ขนาดนี้เนาะลุงเนาะ นี่นะคะต้นที่เราย้ายมา เนี่ย
น้ำนี้ไม่ได้ท่วมเพราะอะไรหรอครับท่วมเพราะไหลไม่ได้ดูแล้ว
<laughs> มันไม่มีที่ระบายใช่ไหมลุง
แม่มันเนี่ยเขาไม่ลอกคลองไม่ลอกหนอไม่ลอกห้วยเนาะ มันจะไปได้ยังไงครับน้ำแบบเนี้ยก็ขังดันกันไว้ ทำให้น้ำ
อ่า
ไม่ไหล
นี่คือต้นที่เราย้ายจากข้างล่างเจอน้ำท่วมแล้วก็มาไว้ตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ลายข้างล่างคือตัวนู้น
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยรุ่นนี้ตัวเนี้ยเนี่ยย้ายจากข้างล่างมาเอามาแทรก
อ่า นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะฟื้นแล้ว
อืมถึงฝืนแล้วเพราะมันน้ำมันท่วมครับ
ใช่
มันมีอยู่สี่ต้นมั้งที่ย้ายขึ้นมามี สามต้นหนึ่งเนี่ยสองแล้วก็สามนู่นเริ่มโต
อืม
สามสี่ต้น
เนี่ยเดี๋ยวแผนกล้องไปให้พี่ๆได้ดูอีกรอบนึงนะคะอายุครบหนึ่งขวบเต็มแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ